สวัสดีครับ วันนี้ผมช่องโจไดครับ วันนี้เซ็งมากครับ ฝนตกเปียกหมดทั้งตัวครับ แล้วก็รถพังอีกครับ ขับกลับบ้านไม่ได้ นี่ครับ จอดรอเพื่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนมารับครับ โทรหาแม่คันเร่งจมไม่ติด แต่เดี๋ยวโทรหาเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวโทรหาไอ้ฟ้องมายันให้ครับ ตอนนี้ก็นั่งคอยยาวๆ ทางออก ทางอยู่ตรงโรงโม่ ทางออกโรงโม่เขาอังคารนะครับ นี่ โอ้โห โคตรสวยจัด ฝนก็ตก ดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้าข้างหลังผมมืดตึ๊บมาเลยครับ น่าจะฝนมาอีกรอบแล้วมั้งอะ ฝั่งนู้นนู่นอะ ฝั่งนู้นตก กำลังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวคาดว่าก็น่าจะมาตกถึงนี่อีก แล้วก็ขับรถผ่าฝนมานะครับ โอ้ย เซ็งครับ เซ็ง รถก็พัง ตังค์ก็หมด นี่ก็อดเย็ด <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น เซ็งมาก ว้าย ตอดกันเอา โอ้ย โชคชะตา สู้ชีวิตแท้เรา แล้ววันที่ผมเอารถใหญ่ไปทำงานก็ไม่ตก วันนี้เอามอไซค์มา ตก แล้วก็รถพังอีก คิดเอา โคตรซวย กลางทุ่งนาเนี่ย คนเดียว เดี๋ยวรถก็ผ่านไปมา แล้วพังทางโค้ง โอ้โห ครบสูตร นี้รถกูจะชนกูตายไหมเนี่ย นี่ก็ นี่ดูครับ พังนะครับ พัง ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเราไปถึงบ้าน เดี๋ยวจะถอดดูว่ามันเป็นไรนะ แต่ที่แน่ๆ โซ่ครับ น่าจะเป็นที่โซ่ สเตอร์หมดหรือเปล่า คิดว่าสเตอร์หมดแล้วแหละ <laughs> ใช้งานมานานมาก เดี๋ยวก็รอเพื่อนอยู่นะครับ รอเพื่อนมา ตอนนี้ก็รอเพื่อนมาอยู่นะครับ คิดว่าสเตอร์หมดนะครับ เดี๋ยวถึงบ้านผมว่าจะ เดี๋ยวถอดให้ดูครับว่า หมดขนาดไหนนะ ดำ ดำแท้วะ สภาพมาจากทำงาน โดนฝนอีก โคตรซวยครับ พี่น้อง พี่น้องโจไดทุกท่าน มีใครซวยกว่าผมอีกไหมวันนี้ รอยาวๆครับ รอยาวครับ วันนี้ก็ดูรถนะ โอ้โห เวฟ 110 ครับ โอ้โห ตัวแรงผมเลยนะเนี่ย รถทำงานครับ แล้วมาพังตอนนี้ด้วย ตอนไม่มีตังค์ โอ้โห แล้วท้องฟ้าก็มืดมา แม่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วทุกคน ดูดิ แล้วผมก็อยู่คนเดียวด้วย อ้าว แล้วก็เริ่มมืดแล้ว ทางออกโรงโม่นะครับ โรงโม่เขาอังคาร เนี่ยเพื่อนก็ยังไม่มาเลย แล้วคงใกล้จะมาแล้วแหละ โทรไปบอกมันตั้งแต่พังละ โอ้ ไม่น่าเลยลูกพ่อ มาพังอะไรตอนนี้ คือสเตอร์หมด แน่ๆแหละ สเตอร์หมดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะถึงบ้านไง ก็เลยขับมาเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงว่ะ ดันมันเรียบร้อย รถไม่เดิน ไม่เคลื่อนเลย รถพังด้วย ผมนี่ยอมเลย ใช่เพื่อนเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ครับ นึกว่าเพื่อน อันนี้ก็รอยาวๆครับ รอยาวๆ อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับ ฟ้าหลังฝน แล้วก็กำลังจะมาอีกรอบแล้ว นี่นะครับ ทางโคตรสวย วิวยังได้อะ วิวโคตรได้อะ เออ นี่ก็รอ รอยาวๆครับ สวยจัด ตอนนี้ก็รอมาสักพักละ พัง พังครับ พัง น้ำมันเต็มถังครับ แต่รถพัง เฮ้ย มันมาแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ใช่เหอะ ใช่ไหมเอา เฮ้ย ใช่เว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้ว รอดแล้วกู ฟองมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว โอ้ พี่เซ็กเหมือนเดิมครับ <laughs> เจอได้ยัง เจอได้ยังวันนี้ ยังไม่เจอเลย รถพังปะ
ทำยังไงสเตอร์รูด
สเตอร์รูด ไม่รู้ ขับมารูด ขับไม่ได้เลย ลองดูไหม
ไป เปลี่ยน
น่าจะต้องเปลี่ยนสเตอร์ น่าจะโดนเปลี่ยนหน้าหลังเลย พี่เช็คได้เลย โอ้
เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ๋อ ผมดูแล้วครับผม ก็สเตอร์นะครับผม เอาโซ่หย่อนครับ โซ่หย่อน แล้วเลยหลุดนะครับผม โซ่หย่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดู โซ่หย่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โซ่หย่อนมากครับ ส่วนสเตอร์ก็ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็สเตอร์หลังนะครับผม อ๋อ สเตอร์หลังก็น่าจะยังใช้ได้อีกนานอยู่ครับ นี่น่าจะ ดึงโซ่นิดหน่อยหยอดน้ำมันนิดนึงก็น่าจะใช้ได้นะครับ นี่สเตอร์ โอ้โห สุดยอด ประมาณนี้นะครับผม น่าจะใช้ได้อีกนะครับ แค่โซ่หย่อนเฉยๆครับ แค่โซ่หย่อนนะครับผม รถทำงานของวัยรุ่นจอแดนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนนี่ก็แค่รัดโซ่นะครับผม ปัญหาคือโซ่หย่อน โซ่หย่อนเฉยๆนะครับผม ส่วนสเตอร์หลังก็หมดฟันนิดนึง หมดนิดนึง หมดไปนิดนึง ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ดึงโซ่หยอดน้ำมันนิดนึง ก็น่าจะใช้ได้อีกยาวอยู่นะครับผม นะครับผม แต่ผมเคยไปร้านช่างแล้ว ช่างเขาบอกว่าให้เปลี่ยนสเตอร์หลังเขาว่า แต่ผมไม่เชื่อนะ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่เนาะ ผมกลัวเขาหลอกเอาเงินด้วยแหละ แต่คิดว่าน่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับผม ดึงโซ่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็รถของแมคคาเร่งจมนะ ตอนนี้มันไปซักผ้าอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีประมาณนี้ครับ แค่มาเล่าเรื่องความซวยเฉยๆ วันนี้ผมซวยมากครับ ส่วนโซ่ก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ